ใช่เปล่า
จริงๆไม่ได้โกหกพูดจริงๆจริงๆ
โกหกอ่ะ ใช่เปล่า
ถ้าเป็นที่ฉันปวดท้องก็เป็นเมน
เปลี่ยนเรื่องนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับคือชื่อคลิปมันก็น่าจะบอกอยู่แล้วว่าเออวันนี้เป็นคลิปแกล้งนะทุกคนคือวันนี้ผมจะมาแกล้งอย่างจริงจังเลยแกล้งจริงจังครั้งแรกในช่องเลยปกติเราไม่เคยทำคลิปแกล้งที่มันจริงจังเลยเว้ยมันจะแกล้งแบบหลอมแหลมหลอมแหลมเป็นคอนเทนต์อื่นแล้วก็แบบมีแกล้งอยู่ในคลิปเล็กๆน้อยๆแบบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้แต่วันนี้ผมจะมาแกล้งแฟนครับ คือต้องบอกก่อนเลยผมคิดเรื่องนี้แบบนานมากว่าจะแกล้งดีหรือเปล่าเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยนะกลัวรู้สึกผิดแกล้งแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวมันรุนแรงเกินแล้วเดี๋ยวต้องมาตามงงตามง้อกันเดี๋ยวโอ้ยเรื่องเยอะแล้วก็เออสักครั้งจะเป็นไรไปเนาะเออก่อนเข้าเรื่องเลยนะอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ก่อนเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับช่วงเนี้ยน้องพลอยเนี่ยเขาติดเกมหนักมากๆตื่นตอนไหนเล่นตอนนั้นอ่ะตื่นบ่ายสองตื่นบ่ายสามเล่นถึงตีสองตีสามตีสี่บางทีหกโมงเช้ามี ผมถามว่าเออเมื่อคืนนอนตอนไหนหกโมงเช้านั่นชัดเลยนอนเช้ามากครับเอาง่ายคือติดเกมจะจัดเกมที่น้องพลอยเล่นคือเกม ไฟว์ เอ็ม ไฟว์ เอ็ม มันคือเกม จี ที เอ นั่นแหละที่เอามาเป็นแบบอีก mod หนึ่งเป็น mod แบบ roleplay roleplay คือการที่เราเข้าไปสวมบทบาทเป็นบทบาทที่เราอยากเล่นอะไรเงี้ยเขาก็เล่นของเขาไปนะซึ่งมันติดมากคือมันเหมือนเป็นอีกโลกใบหนึ่งของเขาอะโลกสองใบไม่ได้แล้วมันเล่นเยอะไปแล้วแบบมันจะมีพวกฟงแฟนแล้วคนคุยอะไรเงี้ยแกล้งเดี๋ยวผมแกล้งแบบว่าทำเป็นแซวอะไรอะไรจริงๆผมแซวมาตลอดนะทุกวันนี้ไม่ได้คิดมากแต่ว่าไม่รู้ว่านางคิดอะไร แต่ว่าเมื่อวานนี้แหละน่าจะเมื่อวานนี้แหละคือผมทำเป็นแบบเวลาเขาเล่นเกมเขาพูดคนในเกมอะไรเงี้ยแบบว่าน่ารักมีมีมีมันมีนะจังหวะไปผมหันไปแบบหันไปมองแล้วก็ ทำเป็นหึงอะ หึงแหละแต่นิดเดียวนิดเดียวนี่ถึงแล้วไอ้เหี้ยแต่เกมแล้วก็ทำเป็นพูดน้อยพูดแบบแหละแหละแหละอันนี้แกล้งผม acting หมดเลยอันนี้พูดจริงนะ acting หมดเลยแล้วแบบบางทีก็มีแบบเดินมาตีขาแปะแปะแต่ตีแบบ ก็ก็เจ็บหน่อยๆนะเอออ่ะประมาณนี้มีการปูทางไว้แล้วเร็วเดี๋ยวไปแกล้งคือมันเป็นครั้งแรกคนมันตื่นเต้นมากเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจด้วยครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดสักหนึ่งหมื่นนะครับถ้ามัน work ถ้ามันแบบไม่ได้รู้สึกกระทบจิตใจมากอาจจะมีคลิปแกล้งอีกแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยมันทำลายความสัมพันธ์ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยต่อไปผมก็ <laughs> ไม่ทำนะคือบอกไว้ก่อนคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายอาจจะโอเคไหมไปดูกัน
โอเค
วันนี้นอนกี่โมงพลอย
สักพักค่ะไปเล่น story มา
พักไหน
สามทุ่ม
สามครึ่งเหรอ
ไปไป บ๊ายบาย
มีคุยกับหนุ่มอยู่ปะเนี่ย
มา
นี่ใครนี่ใคร
อืม
นี่ใคร
อืมคนในแก๊ง
รอ
อืม
แฟนเหรอ
ไม่
ไหนแฟนคนไหนแฟน
ไม่มี
ใช่เปล่า
จริงๆไม่มี
โกหกเหรอ
ไม่ได้โกหกไม่มีจริงๆเออไม่มีจริงๆแล้วเธอก็ไม่ต้องปวดท้องเพราะว่าเป็นเมนชัวร์เลย
ใช่เปล่า เปลี่ยนเรื่องอะ
อันนี้เขาพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่น
โอเค ทำไมมองอะไรหืม
อ่ะมองเฉยๆว่าทำอะไร เฮ้ย โอ้ย
ทำเป็นเซทำเป็นเซแค่นี้ทำเป็นเซ
เฮ้ยเธอตีมันเหยียบขี้ ตีมันเหยียบขี้ไม่ใช่อะไร
ขอลงไปเลย
โอ้ยโอ้ย ปากคนนอกฮะ ปากยังเปื้อนน้ำไปเลย
ทำนี่เลย
จูดแล้ว
ดูจูแมว
ว่าให้เขาดูเฉยว่าขี้ติดหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ
โอ้ยหนักจังวะ
อืม
อ่า
เย็ดโด เท่มากเหรอ
อะไร
อันนี้อะไรวันนี้อะไรคืนนี้คือนอนเลย
นอน มันไม่มีอะไรทำ
อะไรคือนอนหน้าผู้ชาย story อะไรมาทำอะไรกัน story อะไร
ถ้า story ตีไงเธอ
ตีตีกันเฉยๆอะ
เออ
เหรอโอ้มีตารางด้วยหนึ่งแสนบาทในเกมเหรอนึกว่าชีวิตจริงเล่นซะเล่นทุกวันเล่นมันก็ได้เงินจริงๆ
โอ้ยเธอแซวเขาอ่ะ
เป็นไร
ก็เธอแซวเขาอ่ะ
ใส่นะ
เธอแซวเขา
ร้องไห้แค่นี้ร้องไห้
บางทีเขาก็คิดมากว่าเธอน้อยใจเขาอ่ะเขาก็ไม่อยากเล่นอ่ะแต่มันเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ไม่เอาถ้าไม่เล่นทำอะไรถ้าสมมติไม่เล่นไม่เล่นเกมทำอะไร
ไม่เล่นจะให้เขาทำอะไรเขาก็นอนเล่นโทรศัพท์นะแล้วเขาก็ดูเธอเล่นเกมแล้วแค่นั้นอ่ะ
หรอโอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้โอ้ เอออะไรมือกดวนวิ่งวนคืออะไรวิ่งวนไปทำไมวิ่ง
แล้วเธอจะให้เขาทำไงให้เขาออกเกมให้เขา
ไม่ต้องออกเลยมันจะวิ่งวนแล้วหายร้องไห้เหรอ
โอ้ยปวดหัว
คนวน เป็นไรนะเป็นไร อะไรทำไมทำไมเอานี่มาคุมหัวกล้วยเนี่ยหัวกล้วยนี่มานี่มานี่มานี่
เออบางทีเขาก็ไม่อยากให้เธอแซวอะเธอแซวเขาบ่อยจนเขาแบบเขารู้สึกเขาไม่ไม่อยากเล่นเกมแล้วอะ
หรอแล้วแซวว่าอะไรอ่ะ
ก็ทุกครั้งอะเวลาแบบไปเจอเพื่อนเจอเพื่อนก็แซวใช่ไหมแบบมีมีแฟนใหม่แล้วเหรอมีแฟนใหม่แล้วเหรอบางทีเขาก็อึดอัดอะบางทีเขาก็แบบเอ้าเขาแค่เกมโม่แซวแซวแซว
ก็ใช่ก็แค่เกมไง
ก็ใช่ไงก็เขาคิดมากไงเธอ เราก็รู้ว่าเขาเป็นคนคิดมากเขาจริงจังกับคำพูดอะแต่แบบ
น้องพลอยน้องพลอยน้องพลอย นี่มานี่
อะไร
นู่นนู่น
หืม
โอ้แกล้งเล่น
เออมาแกล้งเขาตอนเขาจะเป็นเมนอะ
ทำไมเหมือนโดนดุอ่ะ
โอ้ยเธอตลอดอะเวลาเธอหน้าเธอดูเขาเล่นเกมแล้วเธอก็มองแล้วเธอก็ทำหน้า มันใช่เรื่องไหมเล่า
ก็ acting ไงไม่ได้
acting เหี้ยอะไรสัตว์
อ่ะกลัวไม่เชื่ออืมเนี่ยถ่ายอยู่ตั้งแต่แรกเลยงอแกออกกล้องแล้ว
แซวเขาบ่อยเกินนะ
ไอ้เซลมันก็เซลก็ไม่ได้ทำอะไรโอ้โห โอ้ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วขอแซวหน่อยแต่ไม่แกล้งกอดเปล่ากอดเปล่า
ไม่
ไม่ งานหยาบแล้วทุกคนเหมือนแกล้งเมื่อกี้เป็นงานงอกแล้วคดีพลิก คดีพลิกชิบหายแล้วดีกัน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  ไม่เหรอเอานี่ก้อยมานี่ก้อยมาแซวแต่ว่าไม่แกล้งแล้วแซวนิดเดียวแซวนิดเดียวสัญญาแซวนิดเดียวเลย
ไม่เอา
ไม่ให้แซวเลยเหรอแซวไม่ได้เลย
แล้วบางทีเราแซวบ่อยเราก็คิดมากเลยว่าจะน้อยใจเขาหรือเปล่าอะว่าที่เขาเล่นเกมบ่อยอะแล้วถ้าเธอไม่ได้น้อยใจแล้วเธอจะไปบ่นกับเพื่อนทำไมแล้ว
เขาไม่ได้น้อยใจ ก็ป่วนแบบกิมมิกแซวๆไง ดีกันดีกันไม่มีแกล้งแล้วแต่มีแซวอยู่นะ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็แซวไงแซวแซวก็เกมไงเกมมีแฟนใหม่ยัง โอ้ยแซวแซว <laughs> ในเกมในเกมแล้วจะร้องไห้ทำไมอ่ะ
บางทีเราแซวเขาบ่อยแล้วเขาอยากที่จะเล่นเกมอะ
เล่นไปเลยไม่ว่าอะไรแต่อย่านอนดึกเข้าใจปะเล่นอะไรนอนเช้าตีห้าหกโมงงี้นอนอะไรเช้าขนาดนั้นหืม
บางทีเขานอนมาแล้วอะ
นอนนอนมาแล้วอืมโอเคโอเคโอเคดียังดียัง
ยัง
ยัง เอาอะไรกินอะไรดี
ไม่กิน
ไม่กินไม่ก็เดี๋ยวพาไปเลี้ยงไงไม่เอา หยาบหยาบเลยกูโทษโทษ
ก็เพิ่งสระผมวันนี้
แล้วคิดร้องไห้ทำไมแล้วคือเงาหัวสาว
ก็เพิ่งสระผมอะ
ขี้แงเหรอขี้แงเรา
ก็เธอไปแกล้งเขาตอนเขาเป็นเมนแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเป็นวันนี้ คลิปนี้คลิปสุดท้ายเลยไม่แกล้งแล้วเคลียร์เคลียร์
ไม่เอา
เอาแล้วบอกไม่เอาคืออะไรวะจะให้แกล้งอีกเหรอ
ไม่ให้แกล้ง
ไม่ให้แกล้ง อะไร เดี๋ยวก่อน อาจจะแซวให้น้อยลงแซวให้น้อยลง
ไม่
อย่าเลี้ยงหนมด้วย
ไม่
อย่าซื้อเก้าอี้เกมให้
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวพาไปประกอบของแต่จ่ายเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสอน stream เกมคนรอดูเยอะ <laughs> ขี้แงครับเป็นคนขี้แงพอแล้วพอแล้วปิดปิดดีกว่าปิดดีกว่าเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปไม่มีไม่มีการแกล้งน้องพลอยนะทุกคนผมจะไม่แกล้งน้องพลอยเลยเพราะว่าน้องพลอยขี้แงมากเลยครับบ๊ายบายคนดูดิบ๊ายบาย ไม่มีต่อไปไม่มีน้องพลอยร้องไห้แล้วทุกคนไม่เอาแล้วผมรู้สึกไม่ดีเลยโหรู้สึกผิดเลยเดี๋ยวต่อไปเปลี่ยนจากคลิปแกล้งเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ดีไหม
ไม่เอาอะแต่ว่าจะไปเขาทำไมอะ
เซอร์ไพรส์ นี่กิ๊กพี่เองคนที่สิบ คนที่ยี่สิบ ล้อเล่นล้อเล่น เจอกันครับเจอกันพอแล้วไปง้อแฟนก่อนนะ <laughs> กูไม่ดีดนิ้วด้วยเจอกันเจอกันเจอกันน้องพลอยสรุปลงได้เปล่า
ไม่
ลงไม่ได้เหรอ
เออหน้าเขาร้องไห้หน้าเขาเฮียแล้วไม่จะลงอ่ะ
<laughs> ลงนะแล้วก็ไม่มีแกล้งแล้วลงคลิปเดียวเลยไม่มีแกล้งแล้ว
ให้มันจริงเหอะสัตว์
<laughs> ด่ากูละร้องไห้คืออะไรวะ เขาเขาไม่แกล้งเธอแล้วจะเธอจะแกล้งเขาไหม
แกล้ง
เดี๋ยวกัน เอาออก ไม่เอาไม่ดิ้ว แล้วก็